ใช้เวลานับไม่ถ้วนไปกับการ network โทรหาลูกค้า แจกนามบัตร แต่ไม่ได้ผลลัพธ์อะไร ชัค แบล็กแมน แม้จะมีธุรกิจรายได้ 1.2 ล้านดอลลาร์ การหาลูกค้าใหม่ยังคงดูดพลังงานเขา เขาค้นพบ Lumberjack Strategy ที่เปลี่ยนเกม แทนที่จะตัดต้นไม้ทีละต้น ถ้าคุณหาคนที่มีไม้ที่คุณต้องการเรียงซ้อนเรียบร้อยแล้วล่ะ ขั้นตอนที่ 1 ระบุว่าใครมีลูกค้าในฝันของคุณ ขั้นตอนที่ 2 โฟกัสที่ผู้เชื่อมต่อแท้จริง ไม่ใช่คนดัง หาแกรี่ที่ชอบช่วยเชื่อมต่อคนอื่น ขั้นตอนที่ 3 สร้างความสัมพันธ์อย่างตั้งใจ ถาม รู้จักใครที่อาจได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำไหม ขั้นตอนที่ 4 ส่งลูกค้าให้ก่อน สร้างความสัมพันธ์win-win ขั้นตอนที่ 5 เล่นเกมระยะยาว ชักลงทุน 18 เดือนในการสร้างความสัมพันธ์ แชร์ข้อมูลมีค่า อัปเดต และติดตามเป็นประจำ ผลลัพธ์เหรอ ดีล 4 ล้านดอลลาร์ ขั้นตอนที่ 6 คุณภาพมากกว่าปริมาณ Lumberjack ที่ดีเพียง 3-5 คน สามารถเปลี่ยนทิศทางธุรกิจทั้งหมดได้ หยุดไล่ล่าลูกค้ารายบุคคล เริ่มสร้างความสัมพันธ์เชิงกลยุทธ์ กับคนที่เข้าถึงตลาดเป้าหมายทั้งหมดของคุณ